สำหรับการยืนยันตัวตนนะครับแอปเป๋าตังค์นะครับ ก็ให้เรานะครับไปที่ธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านนะครับ เป็นสาขาใหญ่หน่อยนะครับ โดยที่ในธนาคารนะครับจะมีตู้ เอ ที เอ็ม หน้าตาแบบนี้อยู่นะครับ ด้านหน้าจะเขียนว่า Confirm ไอ ดี นะครับ ตู้นี้จะแตกต่างกับตู้อื่นนะครับ ที่มีช่องเสียบบัตรประชาชนนะครับ ไปที่หน้าตู้นะครับ กดที่ยืนยันตัวตนนะครับ กดที่ปุ่มนี้เลยนะครับ แตะที่หน้าจอนะ จากนั้นนะครับ โอเค กดคำว่า นี่นะครับ รับทราบและยืนยันนะครับ อ่านข้อกำหนดนะครับ กดยินยอมนะครับ จากนั้นทำความสะอาดหน้าชิปนะครับ หน้าชิปของบัตรประชาชนของเรานะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปในช่องนี้ครับ เสียบไปเลยนะครับ เอาแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับทำความสะอาดนะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็ค่อยเสียบนะครับ รอสักครู่ครับ เครื่องจะทำการอ่านบัตรประชาชนของเรานะครับ อ่านชิปบนบัตรนะครับ หากใครทำแล้วนะครับไม่ได้นะครับ ให้กลับมาทำใหม่อีกวันถัดไปนะครับ โอเค รอจนขึ้นหน้านี้ครับ ธนาคารได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือยืนยันตัวตนผ่าน เอ ที เอ็ม เรียบร้อยนะครับ เราก็ดึงบัตรประชาชนออกนะครับ และก็ไปดำเนินการในแอปเป๋าตังต่อไปนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการยืนยันตัวตนด้วย เอ ที เอ็ม เรียบร้อยครับ